สวัสดีค่ะสำลีนะคะจาก ESpresso is love ค่ะ วันนี้นะคะสำลีจะพาเพื่อนๆมาร่วมหาคำตอบกันค่ะ กับเมนูกาแฟดำนะคะ Americano กับ Long Black มันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวคลิปนี้นะคะสำลีจะพาไปดูทั้งวิธีทำแล้วก็ เปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะคะว่าเอ๊ะมันแตกต่างกันยังไง แล้วทำไมถึงมีกาแฟเมนูนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมหาคำตอบกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Long Black นะคะ ความโดดเด่นของเมนู Long Black นะคะก็คือเราเนี่ยจะได้กลิ่นกาแฟก่อนความอโรมาเขาจะมาเต็มมาก เพราะว่า Long Black เนี่ยเราจะใส่น้ำร้อนลงไปก่อนใช่ไหมคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะกดสกัดช็อตเอสเปรสโซ่หรือว่า Lungo shot เข้าไป on top ข้างบน ฉะนั้นเวลาที่เราดื่มเนี่ยนะคะ เราก็จะได้รับกลิ่นของกาแฟมาก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับเมนูนี้นะคะสำลีจะใช้โดส 19.5 สกัดเป็น Lungo shot นะคะ แล้วก็จะใช้น้ำร้อนปริมาณ 130 ml ตามด้วยน้ำเย็นนะคะ 20 ml ค่ะ ก็อันนี้นะคะสำลีจะเตรียมกาแฟไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสำลีจะไปเตรียมน้ำร้อนนะคะ คืออันนี้เดี๋ยวสำลีจะเทราดข้างบนน้ำร้อนที่เตรียมเนาะ แล้วก็ความโดดเด่นของ ความแตกต่างระหว่าง Long Black นะคะกับ Americano ก็คือว่า Long Black เราจะเตรียมน้ำร้อนไว้ก่อน แล้วค่อยสกัดช็อตให้ on top ข้างบนน้ำร้อนที่เตรียมไว้ ส่วน Americano เราจะสกัดช็อตใส่แก้วก่อน จากนั้นเราจะเทน้ำร้อนลงไปนะคะ ความแตกต่างเวลาที่ดื่มก็คือว่า Long Black เนี่ยเขาจะเข้มข้นกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เป็น Lungo shot ส่วน Americano นะคะเขาจะให้ความรู้สึกละมุนกลมกล่อมกว่า เพราะว่าใส่ช็อตลงไปก่อนใช่ไหมแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปทำให้น้ำร้อนกับช็อตเนี่ยมันจะหมุนวนๆกัน แล้วทำให้มันผสมผสานกันค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังจะมีความ crema บางๆจางๆข้างบน เพราะฉะนั้นเวลาดื่มเนี่ยเขาก็จะได้รสชาติ ความกลมกล่อมของกาแฟแล้วก็ความหอมตามมาค่ะ ส่วน Long Black นะคะก็จะได้ความหอมชัดเจนอโรมาชัดเจนก่อนนั่นเองค่ะสำหรับสำลีนะคะสำลีจะชอบเอา cinnamon ลงไปคนๆค่ะ เพื่อให้มันมีความเป็นกลิ่น cinnamon นิดหนึ่งนะคะในกาแฟ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น Americano จะเห็นได้ว่าสำลีจะสกัดช็อต กาแฟก่อนนะคะ สกัดช็อตกาแฟลงไปในแก้วก่อน จากนั้นเนี่ยสำลีจะเทน้ำร้อนตามทีหลัง นี่แหละค่ะ มันก็คือความแตกต่างนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือเวลาที่ดื่มเนี่ย Long Black จะได้กลิ่นอโรมาชัดเจนกว่า Americano จะมีกลิ่นตามหลังหลังจากที่ดื่มนะคะ ความกลมกล่อม Long Black เนี่ยเขาจะให้รสชาติเข้มข้นกว่า เพราะว่าแต่ละร้านอาจจะใช้เป็น Lungo shot นะคะ แต่ว่า Americano เขาจะให้ความกลมกล่อมมากกว่า Long Black ค่ะ แล้วก็เขาจะได้กลิ่นอโรมาตามหลัง อันนี้นะคะมันก็แล้วแต่ว่าเราชอบดื่มแบบไหนเนาะ ถ้าชอบดื่มเป็น Long Black ก็สั่งเป็น Long Black ได้ Americano ความเข้มข้นกลมกล่อมก็สามารถเลือกได้ตามที่เราชอบนะคะ ถ้าเราอยากแบบว่า มีความสุขกับ ครีม่า นวลๆของเรานะคะ เราก็สามารถสั่งเป็น Long Black ได้ค่ะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่า Americano มันก็ยังมีความเป็นครีม่าลอยๆ แต่ว่ามันจะจางกว่า Long Black ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะคะสำลีจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเครื่องดื่มของเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ